ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Aun Crypto Money นะครับ วันนี้ผมก็มีเว็บเคลมมาฝากนะครับผมเว็บนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ตามผมมาทำได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เว็บนี้มัน ถอนได้หลายสกุลนะครับ ถอนเข้า expresscrypto กับ Faucetpay นะครับ เพื่อนๆชอบเหรียญไหนก็มา เลือกถอนกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการทำงานวิธีการถอนนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาติดตามผม เรื่อยมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หาเว็บเคมก็มาเลื่อนดูได้เลยนะครับ ผมก็ลงไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เว็บเคมที่ผมลงผมก็คัดกรองมาก่อนลงนะครับ ก่อนไปดูวิธีการทำงานผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันก่อนเลยครับ เพื่อนๆคลิกลิงก์มาแล้วจะเจอหน้านี้นะครับผมให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนเลยครับ ลงทะเบียนตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับผมอีเมลของเพื่อนๆนะครับใส่ ชื่อผู้ใช้นะครับผม สองช่องนี้เพื่อนๆใส่รหัสผ่านของเพื่อนๆนะครับ ใส่เหมือนกันนะครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆกด reCAPTCHA นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทำงานกันนะครับผม เพื่อนๆเข้าสู่ระบบมาแล้วจะ เจอหน้านี้นะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เว็บนี้ผมก็เพิ่งทำนะครับผม แต่ผมเคยเจอนานแล้วนะครับ แต่ก็เพิ่ง มาลองทำนะครับผม เว็บนี้มันก็ค่อนข้างดีนะครับ วิธีการทำงานให้เพื่อนๆกดที่ ขีด3ขีดนะครับผมขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ วิธีการทำงาน ก็ให้เพื่อนๆมา ทำตรงนี้ได้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมพา ก่อนอื่นเพื่อนๆเปลี่ยนภาษาก็ได้ครับจะได้อ่านง่ายๆนะครับผม กดเลือกภาษาด้านบนเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้อ่านง่ายๆนะครับผม ให้เพื่อนๆเลือกไทยนะครับนี้นะครับ นี่นะครับผม พอเพื่อนๆเรียก เพื่อนๆเลือกเป็นไทยเสร็จแล้วมันจะอ่านง่ายกว่าเดิมนะครับอันนี้นะครับผม ที่ผมพาเข้าไปดู อันแรกก่อนนะครับวิธีการเคลมนะครับผม คุณแม่นี่นะครับผม พอแปลไทยมันก็จะตลกตลกหน่อยนะครับ อันนี้ก็ทุก5นาทีนะครับจะได้25นะครับผม จะได้25เหรียญนะครับ50ครั้งต่อวันนะครับผม ให้เพื่อนๆมา กดตามได้เลยนะครับ10 2 5นะครับ กดรับรางวัลได้เลยนะครับผม ก็รอทุก5นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโบนัสนะครับผม อันที่3นะครับ ข้อดีมันคือมีกงล้อให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทุก60นาทีนะครับจะได้อยู่50เหรียญนะครับผม24ครั้งต่อวันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆกด เลือกแล้วรับรางวัลได้เลยนะครับผม ทุก60วินาที60นาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมพาเข้าไปดู short link นะครับผม เขาก็มีให้เราทุกวันนะครับ นี่นะครับผม118ลิงก์นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำหมดก็จะได้อยู่ 5,080 เหรียญนะครับผม ส่วนตรงนี้เพื่อนๆได้มาก็เอาไป เล่นกงล้อนะครับ นี่นะครับผม ได้เยอะอยู่นะครับผม จะได้อยู่100เหรียญนะครับ อันนี้ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูโฆษณา PTC นะครับผม เขาก็จะมีให้เราทุกวันนะครับ ก็รอไม่นานนะครับผม มันก็จะเยอะน้อยมั่งเยอะมั่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Offer Wall นี่ ระดับ10นะครับผม เลเวล10นะครับถึงจะทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขุดนะครับคุณขี้อาย แต่ผมไม่แนะนำนะครับผมอันนี้นะครับ ขออภัยนะครับ เด้งโฆษณานิดนึง อันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะเครื่องเพื่อนๆร้อนง่ายนะครับ ถ้าใครมีคอมก็ขุดในคอมสบายๆนะครับแต่สำหรับคนที่ใช้งานในโทรศัพท์ก็ไม่แนะนำนะ โทรศัพท์เพื่อนๆจะพังง่ายนะครับผม อันนี้นะครับผมกงล้อนี้นะครับล้อขี้อายนะครับผม1สปินก็เท่ากับ 1,000 นะครับ 1,000 พลังงานนะครับผม แต่ว่ามันแปลไทยมาเป็นขยะนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ก็50 ครั้งนะครับ50 ครั้ง นี่นะครับ รับสูงสุด500เลยนะครับผม ค่อนข้างดีนะครับ ให้เพื่อนๆไปทำ short link เอาพลังงานมาหมุนตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะได้ไวขึ้นเรื่อยๆนะครับผม การเคลมของเพื่อนๆมันก็จะไวนะครับ เท่ากับว่าเพื่อนๆได้2ต่อ3ต่อเลยนะครับเว็บนี้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อันนี้งานนะครับ สร้างวิดีโอ YouTube นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆจะถอนก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับผม มันก็จะ ถอนเข้า expresscrypto กับ Faucetpay นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะถอนเป็น Zcash ให้เพื่อนๆดูนะ ถอนขั้นต่ำก็10 เหรียญนะครับ เคมทีหนึ่งก็ได้แล้วนะครับผม10 เหรียญ กดถอนไปเลยนะครับผม ให้เพื่อนๆไปคัดลอกที่อยู่กระเป๋า ใน expresscrypto หรือ Faucetpay ที่เพื่อนๆต้องการจะถอนเข้านะ เขาก็ได้ส่งไปใน บัญชีกระเป๋าแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะว่ามันเข้าเลยหรือเปล่านะ ผมก็ได้เข้ามาในกระเป๋าแล้วนะครับผม นี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับผม 2,861 ซาโตชินะครับ วันที่ 29 นะครับผม ก็ถอนปุ๊บเข้าไวมากนะครับผมส่วนเพื่อนๆจะถอนเหรียญ Bitcoin Binance Litecoin Dogecoin Ethereum เพื่อนๆเลือกถอนได้เลยนะครับ ก็มีให้ เพื่อนๆเลือกถอนได้หลายสกุลนะครับ ก่อนจากลาผมก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ